ทุกวัน จนถึงวันนี้ ชีวิตที่เราต้องมี จากนี้ต้องทำตัวเช่นไร น้ำตา ที่ยังรินไหล จากความรักที่มีจริงใจ สุดท้ายก็คงต้องหายไป ที่โทษดินที่โทษน้ำที่โทษเดือนและดาว เรื่องราวที่ปวดร้าวที่เธอมาทำแล้วนี้ไป ฟ้าเธอไม่ส่งมาให้เธอ
วันนี้เราพาคุณผู้ชมสู่การเดินทางบนเส้นทางแห่งความทรงจำกับ 18 ปีแห่งการเติบโตของ To Sit ร้านอาหารสบายๆ สไตล์เป็นกันเอง กรอเคล้าด้วยเสียงเพลงเพราะๆ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ณ ถนนพระอาทิตย์เมื่อปี 2537 กับร้านห้องแถวชั้นเดียวกับโต๊ะเพียง 8 ตัว แต่ด้วยความแปลกใหม่กับรูปแบบที่แตกต่างจากร้านในสมัยนั้น ร้านกินดื่มพระอาทิตย์ก็ได้เติบโตขึ้น พร้อมอย่างรากลึกในใจของผู้บริโภค จนขวบปีที่ 2 ของร้านในปี 2539 หน่อเล็กๆ ก็ได้แตกออกเป็นร้าน To Sit ร้านที่มีบรรยากาศสบายๆ ผสมผสานกับเสียงเปียโนที่เพิ่มเข้ามาสร้างสีสันให้มากขึ้นในยามค่ำคืน และในปี 2545 ก็ถือเป็นก้าวย่างครั้งสำคัญกับการตัดสินใจเปิด To Sit Pier 92 ร้านอาหารริมน้ำซึ่งรองรับคนได้กว่า 900 ที่นั่ง ปัจจุบันภายใต้การดูแลของคุณโตสิทธิ์ วิสารเศรษฐ์บริการกินดื่ม To Sit จำกัด ได้แบ่งเป็นร้านอาหาร 2 กลุ่มใหญ่ได้แก่ กลุ่ม To Sit ที่ในปัจจุบันประกอบไปด้วย To Sit สยามสแควร์ To Sit Pier 92 และแฟรนไชส์ของ To Sit ที่เกิดขึ้นที่เขาใหญ่ อีกกลุ่มคือกลุ่มร้านกินดื่ม ซึ่งคุณสามารถสัมผัสด้วยตนเองได้ที่สาขาลาดพร้าว ที่ย้ายมาจากถนนพระอาทิตย์ แต่ยังคงคอนเซปต์เป็นที่พักผ่อนอย่างอบอุ่นของเหล่ามิตรสหาย และคนรู้ใจอย่างไม่รู้ลืมเลยทีเดียวครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะอย่างที่ได้เห็นในสกู๊ปเปิดรายการไปนะคะแนนพาคุณผู้ชมมาที่ To Sit Pier 92 ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะอย่างที่ได้เห็นตอนนี้บรรยากาศเวลานี้เนี่ยประมาณช่วง6โมงกว่าๆเนี่ยโหบรรยากาศดีมาก คนก็เริ่มมากันแล้วนะคะ แต่ว่าภายในรายการวันนี้ค่ะ การพูดคุยกับคุณโตสิทธิ์วิสารเศรษฐ์เจ้าของธุรกิจ To Sit แล้วก็กินดื่มนะคะ เราพูดคุยกันไปแล้วในช่วงเวลากลางวันค่ะ เพราะฉะนั้น คุณผู้ชมกับแนนจะต้องย้อนเวลากลับไปค่ะ เพื่อที่จะได้ดูกันนะคะว่า คุณโตสิทธิ์นั้นมีแนวคิดในการทำธุรกิจนี้อย่างไร รวมถึงวันนี้เองค่ะแนนก็ได้นั่งทานข้าวแบบสวีทวิดวิวนะคะต้อนรับช่วงเทศกาลวาเลนไทน์เนี่ยกับเจ้าของธุรกิจแห่งนี้ด้วยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นพร้อมหรือยังคะ เราย้อนเวลากลับไปดูกันเลยค่ะ